สวัสดีครับวันนี้ผมเอาพระนะครับ รุ่นนารายณ์จักรนะครับหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับ มา แบ่งปันนะครับ พี่ชายผมนะครับ พี่บอย
พระแท้ครับโอเคเจอกันนะครับเพราะว่าวันนี้เพิ่งกลับมาจากภาคอีสานเลยทัวร์ภาคอีสาน1
นี่ครับนะครับ
เดือนเต็มนะครับไม่ได้ทำงานทำการเลย1 เดือนเต็มๆวันนี้กลับมาน้องโบ๊ทก็เลยอ่ะไหนๆโบ๊ทบอกว่ามีพระมาแบ่งผมไม่ค่อยเล่นพระใหม่นะก็รู้ๆกันอยู่แต่ก็จะลองดู
ใช่ครับ ต้องลองพี่
เพราะว่ากระแสช่วงนี้มันเนาะเข้าใจ
ชั่วโมงนี้ ครับชั่วโมงนี้ร้านละ
อันนี้เป็นรุ่นที่นิยมเลยใช่ไหมพี่เห็นเปิดไปไหนกัน
นารายจักรครับพี่นิยม
นารายณ์จักรเนี่ยคือนิยมอันนี้เป็นเนื้ออะไรบ้างอ่ะ
ใช่พี่ เนื้อชนวนครับมวลสารได้ครับ
พี่ขอดูนะขอเช็คก่อนเดี๋ยวราคาค่อยว่ากันนะพี่ขอดูก่อนดูของมาแล้วกัน
โอเคครับ ได้
มันจะครบ
ขอคิดอมเลยนะพี่
ได้ครับ โอ้เต็มกล่องหมดเลยครับ
ใช่ฮะ
นี่ อันนี้คือไม่แกะซีลเลยนะครับซีลเดิมขายซีลเดิมเลยได้ปะ
ซีนเดิมครับซีนเดิม
หรือเขารู้อยู่ปะ
ได้พี่ ซีนเดิม ตอนนั้นมันไม่ค่อยมีคนจองตอนนั้นนะพี่
ว่าอันนี้คือ
ตอนนั้นนะครับตอนนี้หลวงปู่โอ้โหคูณสองคูณสาม
คูณ 2คูณ3โอ
ทวีคูณห้มดแล้วครับ
นี่ อันนี้เป็นกล่องสีฟ้าสีเทา สีเทานี่เป็นมีเขียนให้พี่ปะ
ใช่ครับ เป็นหน้ากากเงินครับ
อันนี้เป็นหน้ากากเงิน
ใช่ครับนี่หน้ากากหน้า
อันนี้หน้ากากนาคโอ
ใช่ครับด้านหลัง้อุดมวลสารเป็นจากภาคีครับ
เบญจภาคีนี่คือเป็นเบญจภาคีนี่ของอะไร
จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะพี่พระนางพญา นะครับพระซุ้มไก่
อ๋อคือง่ายว่าเป็นพระซุ้มกอไม่ใช่พระซุ้มไก่โอ้โหเบญจภาคีโอ้โหต้องพูดง่าย
ครับ
พระซุ้มไก่ด้วยเลยวะ แล้วก็ผงสุพรรณ
ใช่ครับ
เป็นที่ว่ารวมมวลสารทั้ง
แล้วก็ พระรอดเนาะพี่เนาะ
พระรอดมหาวัน
พระรอดมหาวันใช่ครับ
โอเคถ้าพระเก่าๆพี่รู้อยู่อันนี้ก็ถือว่าเป็น
เขาซื้อกัน10 ล้านแล้วเขาบดแล้วก็ใส่ด้านหลังพี่
ก็คือจะข้างหลังพระเนี่ยจะมีขอเราไม่แกะดีกว่านะพี่ไม่แกะแล้วกันเพราะว่าเราก็ไว้ใจกันอยู่แล้ว
จะเป็น ครับผม ครับผม
บัวก็เราเห็นในรูปแบบอะไรแล้วที่ส่งมาให้อันเนี้ยถ้าสี่ลังเนี้ยบดแบ่งที่เท่าไหร่อันนี้เราคุยกันตรงๆเลย
ครับผม ยังไงก็ ขอเป็น 4,500,000 บาทพี่
4.5 ล้าน
4,500,000 ครับ
4.5 ล้าน
ใช่ครับเพราะว่ามันตกลัง
พี่จะขายถึงเหรอ
แบ่งปันกันพี่ลังละประมาณ ล้านกว่าบาทเองนะเศษตังค์พี่อยู่แล้ว
ได้ตกล้านกว่าใช่ไหม
ใช่มันเป็นมวลสารพี่มวลสารตัวเหรียญก็เป็นมีมวลสารนะ
คือ มันต้องไปลุ้นด้วยอีกเหรอ
ไม่ตัวเหรียญเป็นมวลสารอยู่แล้วครับเป็นทั้งมวลสารของกองพันปางหนึ่งนะครับแล้วก็ระฆังแล้วก็เหรียญ5รอบที่เขาไปซื้อพี่แจ็คมาแล้วก็ตะกรุดซื้อป่ายับมา
อ๋อ
บดใส่นี่แล้วก็ หลวงปู่ทิมเหรียญมังกรมาแล้ว
คือง่ายว่ารุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่หลักๆนะเฉพาะที่ดูพี่อ่านประวัติ
ใช่เหรียญก็มีมวลสารเหรียญก็มีมวลสาร
เป็นของ
ขุดด้านหลังก็มวลสารอีก
เสียนุสร้างเนาะใช่ไหมเสียนุ
ใช่ครับพี่นุพันมาลานครับพี่นุ ครับ
มือสร้างดีด้วย
ใช่ครับแล้วเขาก็ถวาย13 ล้านเยอะที่สุดใน
ชุดนี้คือ13 ล้านเลย
เยอะสุดเยอะสุดตั้งแต่ ทำพระมาเลยครับ
ครบทุกกล่องเนาะโอเคพี่ตรวจสอบเพราะว่าเราไม่ได้แกะซีลอยู่แล้วเพราะว่าเวลาขายก็อยากให้ลูกค้าได้ไป
ใช่ครับ ใช่ครับซีเดิมครับ
อะไรเนี่ยมหาชนวนมวลสารหน้ากากเงินอุดผงเบญจภาคีอ๋อจะเขียนในนี้
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นมหาชนวนมวลสารหน้ากากนาคโอเค
ครับ
ขอต่อแล้วกันซื้อพระขอต่อหน่อยแล้วพระใหม่พี่ก็จะลงทุน4.5
ครับพี่ ครับผม
ล้านดูมันโอ้เราซื้อพระสมเด็จซื้ออะไรเข้าใจป่ะ
เข้าใจพี่เข้าใจครับ
อย่างเงี้ยเนี่ยเอาพี่ขอต่อสักเอาแบบมีกินเลยแบบแบ่งๆไงนะไม่น่าเกลียด
ครับพี่ ครับผม
3,800,000พี่ซื้อ
ผมมัน
เพราะพี่จะไปแบ่งน้องๆอะช่วยกันขายอะ
ไม่ไหวพี่ ผมไลฟ์ขายได้เยอะกว่านี้อีกพี่
รายขายได้เยอะกว่านี้อีกไม่อันนี้ก็
ใช่ผมขายหมดเนี่ยต้องมี10 ล้านอะ
เอางี้อันนี้คือแบ่งกัน
หลับตาขายข้างเดียวเนี่ย เอางี้ผมเอา4 ล้านไป
4 ล้านถ้วน
4 ล้านจบพี่ไม่เอาก็ไม่เป็นไรผมกลับได้ผมอะไรขายได้เยอะแล้ว
โอ้แก่แล้ว คือเอาง่ายว่าอยากแบ่งเอามาแบ่งนะแม่จะบอกให้มาหาทำไม
ผมขายได้มากกว่านี้พี่
ใช่เหรอ
จริงๆผมดังมากตอนนี้ใน TikTok ใน
เห็นอยู่เห็นขายทุกวันเลยไอ้น้องเบียร์ขายทุกวันด้วย
ใช่ คือผมเอง
เองยังไม่ได้ขายเบียร์ขายเห็นขายอยู่
ผมไม่ต้องขายเองแล้วคนระดับผมไม่ทำงานอยู่แล้ว
โอ้โหสุดยอด อ่ะเอางี้4 ล้านถ้วนพี่โอนให้
โอเคครับ
ก็ตกกล่องละล้านเนาะแล้วกันแต่ว่าเวลาพี่ไปขายพี่ก็จะบวกไปสักนิดๆหน่อยๆเลยตกกล่องละล้าน
โอเคพี่ ได้พี่ขอบคุณมากพี่ครับขอบคุณครับ
โอเคครับจบให้ 4 ล้านแล้วโอนนะเดี๋ยวโทรศัพท์ถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวโอนให้เลย
ขอบคุณครับ ครับ ได้เลยครับพี่
เดี๋ยวมาดูสลิปกันด้วยโอเคขอบคุณครับ